สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องและเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ กลับมาอีกครั้งครับกับช่วงส่องคอมเมนต์วันนี้เรามาส่องคอมเมนต์ของชาวอาเซียนกันนะครับพ่อแม่พี่น้องและเพื่อนๆคนไหน อยากดูคลิปยาวๆแบบไม่มีโฆษณาคั่น ผมขอแนะนำ Doggypm เริ่มต้นแค่ สิบเก้า บาท หรือเดือนละ หกสิบเก้า บาท ก็ดูได้เพลินๆแบบไม่เสียอารมณ์ และพิเศษสุดๆ จ่ายเพียงแค่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท ก็ได้ดู ยูทูบ พรีเมี่ยม ทั้งปีกันเลยทีเดียว หากเพื่อนๆสนใจติดต่อ Doggypm ไปได้เลยนะ และอย่าลืมบอกเขาด้วยว่ามาจากช่อง NZK Army แนะนำมาด้วย ทางร้านจะให้บริการดีขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนอะ ก็หลังจากที่ฮุนเซนนะครับได้สั่งการให้ทางเขมรนะครับพยายามกดดันไทยด้วยการแบนสินค้าไทยในทุกชนิดนะครับ รวมถึงสินค้าประเภทความบันเทิง สื่อบันเทิง ซึ่งประกอบไปด้วย อ่า เพลง หนัง ซีรีส์ และละครของไทยทั้งหมดนะครับ และเป็นที่แน่นอนแล้วว่า สื่อบันเทิงของไทยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพลง หนัง ซีรีส์ และละครไทยนะครับ ก็ไม่ได้น้อยหน้าใครในโลกนี้นะครับ ในด้านความบันเทิงอะเนาะ เออ เรื่องล่าสุดนะ สงครามส่งด่วนโคตรหนุกเลย เฮ้ย ใครได้ดูยัง เฮ้ย ว่าจะทำคลิปอยู่นะ <laughs> ซึ่งก็ต้องบอกว่า อ่า ความบันเทิงของไทยเราเนี่ย ก็มีอิทธิพลอย่างมากในประเทศกัมพูชาเลยทีเดียวนะครับ อันนี้ก็รู้ๆกันนะครับ แต่ด้วยสถานการณ์ความตึงเครียดระหว่างประเทศทั้งสองประเทศนี้นะครับ ทำให้ฮุนเซนเนี่ย ก็ต้องการแบนสิ่งเหล่านี้เพื่อไม่ให้ชาวเขมรหลงไหลในวัฒนธรรมของประเทศไทยของเรานะครับ เพราะว่าอันเนี้ยก็เป็นซอฟต์พาวเวอร์นะ และล่าสุดนะครับก็ได้มีการพยายามปิดกั้นสื่อบันเทิงเหล่านี้เป็นอย่างมากในเขมรนะ และโดยจังหวะนี้เองนะครับ บักฮุนเซนเนี่ยก็ได้จังหวะโปรโมทหนังชีวประวัติของตัวเองไปในตัวเลยนะฮะ <laughs> ซึ่งหนังเรื่องนี้มีชื่อว่า เอ่อ Son Under the Full Moon หรือแปลเป็นไทยประมาณว่า บุตรแห่งคืนพระจันทร์เต็มดวงวาซานละครเรื่องนี้นะครับก็ได้ทุ่มทุนสร้างถึง ห้าจุดสาม ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ล้านบาทกันเลยทีเดียวนะฮะ ละครดังกล่าวนะครับก็มีความยาวถึง เก้าสิบหก ตอน ซึ่งตกตอนเฉลี่ยตอนละ หนึ่งจุดแปด ล้านบาทกันนะครับผมนะ แต่ผมได้ดูนิดหน่อยนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่า คุณภาพโคตรห่วยแตกเลยทีเดียว ผมว่าตอนละหมื่นบาทเนี่ย เอ้ย แม่งก็แพงแล้วนะ เออ อันนี้ตอนละ หนึ่งจุดแปด ล้าน อืม <laughs> สงสัยอุบอิบเข้ากระเป๋าใครสักคนไปแล้วนะฮะ ผมว่านะ แค่ดูภาพโปสเตอร์โปรโมทของอ่าละครเรื่องนี้นะฮะ อยากจะถามว่าไอ้ลิงหน้าขาวเนี่ยแม่งเป็นใครวะเนี่ย <laughs> ภาพยังกับย้อนกลับไปเมื่อห้าสิบปีที่แล้ว ก็ยังน้อยเกินไปอ่ะเจ็ดสิบปีเลยแล้วกันนะ <laughs> แถมเนื้อเรื่องนี้นะครับก็โคตรจะ จะพูดยังไงดีอ่ะโคตรพ่อโคตรแม่อวยฮุนเซนแบบสุดขีดนะฮะถึงขั้นว่าเทวดาส่งมาเกิดวะสันเออ เทวดาไหนวะ <laughs> ช่างกล้าเหลือเกินนะครับกษัตริย์แทบทั่วโลกเนี่ยยังไม่มีใครกล้าอ้างว่า เทวดาเทพเทวดาส่งมาเกิดนะเออมึงเป็นใครครับ เอ้ย อวยเหลือเกิน จากนั้นนะครับเรื่องราวก็เล่าประมาณว่า ผ่านช่วงเวลาเอ่อสงครามลอนนอน การรัฐประหารของสมเด็จพระเจ้าพรหมณีสีหนุ แล้วก็มีการหลบหนีเข้าป่าระหว่างระบอบเขมรแดงแล้วก็ได้ข้ามพรมแดนไปยังเวียดนามเพื่อเข้าร่วม กับกองกำลังปฏิวัติที่นำไปสู่การปลดปล่อยประเทศจากระบอบเขมรแดง แล้วก็ในแต่ละตอนนะครับก็เรียกได้ว่าอวยเหลือเกินนะครับมีการแต่ละตอนเนี่ยก็มีการผจญภัยนะครับมีการใช้ไหวพริบนู่นนี่นั่นนะฮะอวยสัสๆเลยครับผมสำหรับใครนะครับที่อยากเข้าไปรับชมก็ search เข้าไปใน YouTube ได้เลยนะครับก็หนังอ่าละครชื่อเรื่อง Sun Under the Full Moon หรือ ภาษาไทยว่าบุตรแห่งคืนพระจันทร์เฮาฮอนอันนี้มั่วนะ <laughs> แต่ผมแนะนำเลยว่าอย่าไปดูให้เสียสายตาเลยครับโอ้ย คนห่วยแตกอะเนื้อเรื่องแม่งเอาละครับเราลองไปฟังความคิดเห็นของคนดูซีรีส์เรื่องนี้กันดีกว่านะครับว่าพวกเขาเนี่ยจะคิดเห็นเช่นไรกันบ้างไปลองฟังกันเลยนะครับผม มาที่คอมเมนต์แรกกันนะครับผมลองฟังกันครับ ผมชอบซีรีส์นี้มากเลยครับควรจะมีให้ดูใน Netflix ด้วยนะครับซีรีส์อวยบุคคลแบบนี้ไม่น่าจะผ่าน Netflix นะมโนเพ้อฝันเอาแล้วกันนะ ไปที่คอมเมนต์ต่อไปกันดีกว่าครับลองฟังกันดูครับ หนังโฆษณาชวนเชื่อและล้างสมอง ไปที่คอมเมนต์ต่อไปกันครับ คนดูควรใจเย็นๆและลองเปิดใจและฟังรับชมอีกครั้ง ความคิดเห็นต่อมากันครับ หนังตลกแห่งชาติผู้นำสร้างหนังขึ้นมาเพื่อสรรเสริญตัวเองโดยเฉพาะ ไปที่คอมเมนต์ต่อไปกันดีกว่าครับผม คนแก่ๆเขาชอบฟังวิทยุมากเลยนะฟังแล้วก็มักบอกว่าคิดถึงวันเก่าๆติดตามตลอดไม่มีขาดเลยสักคืนถ้าเขาได้ดูละครแบบนี้ คงดีใจมากๆแน่เลยครับ ความคิดเห็นต่อไปกันนะครับผม สนุกมากห้ามพลาดเลยครับเรื่องนี้เกี่ยวกับหมาที่กลับชาติมาเกิดผมขอบอกอะไรหน่อยนะ <laughs> คอมเมนต์นี้แม่งพากลำบากมากคำหลายรอบเกินนะกว่าจะเสร็จ ไปที่คอมเมนต์ต่อไปกันดีกว่าครับผม คนต่ำ ประเทศต่ำ และจิตใจต่ำ ความคิดเห็นต่อไปกันนะครับผม ผมดูละครเรื่องนี้แล้วรู้สึกเข้าใจว่าชาวเขมรในยุคก่อนต้องเผชิญกับความลำบากอย่างมากจนถึงขั้นที่ถูกกดขี่และถูกบังคับให้ต้องหนีไปจากดินแดนเดิมเหมือนกับถูกขับไล่ออกจากบ้านเกิดของตัวเอง ไปที่คอมเมนต์ต่อไปกันดีกว่า อันนี้เสียงคางตอนคลอดหรือเสียงตอนคนเอากันครับเนี่ย ผมแยกไม่ออกเลย ไปที่คอมเมนต์ต่อไปกันดีกว่า กูทนฟังเสียงแหลมๆไม่ได้จริงๆ แถมภาษาก็อุบาท คุณภาพหนังก็ต่ำมากเลย คิดเห็นต่อไปกันนะครับผม ลองฟังกันดูครับ แวะมาดูหนังตลก นึกว่าโปสเตอร์หนังปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ซะอีก และก่อนไปช่วยบอกไอ้ฮุนเซนหน่อยเถอะว่า ลูกมันเนี่ยวันหลังควรส่งไปเรียนเอง ไม่ใช่ใช้ทุนไทย ส่งลูกมันไปเรียนที่เวสต์พอยต์แบบนี้ กูก็ยังงงกับประเทศนี้อยู่เหมือนกันเนี่ย อืม ให้ทุนต่างชาติไปเรียนต่อต่างประเทศ โดยเอาภาษีจากคนไทย เหี้ยอะไรวะเนี่ย ความคิดเห็นต่อมากันนะครับผม นี่คือเรื่องราวของผู้นำคนหนึ่ง ที่ปกครองประเทศด้วยความเป็นชาตินิยมอย่างเข้มแข็ง ในขณะที่ประชาชนต้องทนทุกข์กับความยากจน จนต้องหนีไปทำงานในไทยและกลายเป็นคนขอทาน คิดเห็นต่อไปกันนะครับ ลองฟังกันดูครับ หนังเกี่ยวกับอักวักเพนหรือฮุนเซน ผู้นำกลุ่มของสหพันธ์สวะอังกอร์วัด ความคิดเห็นต่อมากันครับ ผมดูแล้วรู้สึกประทับใจมากๆเลย คอมเมนต์ต่อไปครับ เป็นคอมเมนต์ที่ดูเหมือนน่าจะเป็นฝ่ายประชาสัมพันธ์ของฮุนเซนนะฮะ เข้ามาเป่าหูนะ ลองฟังกันดูครับ ราคาของสันติภาพนั้นยิ่งใหญ่ และมีความสำคัญอย่างมากสำหรับพวกเรา ดังนั้นพวกเราไม่ควรที่จะเสียสละหรือทุ่มเทอะไรก็ตาม เพื่อรักษาสันติภาพนี้ไว้ให้ได้ ความสำเร็จทั้งหมดที่พวกเราได้รับในวันนี้ไม่อาจเกิดขึ้นได้ถ้าไม่มีบทบาทการนำของพรรคประชาชน โดยเฉพาะอย่างยิ่งสมเด็จเตโชฮุนเซน นายกรัฐมนตรีของกัมพูชา ความสำเร็จนี้เกิดขึ้นทีละขั้นตอน ผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากที่สุด นั่นคือการโค่นล้มระบอบฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ของพลพต ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นที่แสนยากลำบาก แต่หลังจากการโค่นล้มระบอบพลพต การต่อต้านการกลับมาของระบอบเผด็จการ และการฟื้นฟูชาติไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ต่อต้านระบอบเผด็จการ ตัวมึงอะเผด็จการเหี้ยเลย เอาละฟังต่อครับ ในสถานการณ์ที่ประเทศกัมพูชาของเราเผชิญกับการล้อมรอบทางการเมืองและเศรษฐกิจ โดยที่พลพตยังคงนั่งอยู่ในที่นั่งขององค์การสหประชาชาติ เราใช้ชีวิตอย่างลำบาก แต่ก็เดินหน้าต่อไปด้วยความพยายาม และสถานการณ์นี้ทำให้เราได้เห็นถึงผลลัพธ์ที่เราทุ่มเทอย่างยากลำบาก จนได้เรียนรู้วิธีปกป้องมันไว้ สำหรับกัมพูชาในปัจจุบัน ความสำเร็จที่มาถึงนั้น แสนยากลำบาก จากขั้นตอนหนึ่งไปอีกอย่างขั้นตอนหนึ่ง ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย และถ้าพูดถึงสันติภาพและการรวมชาติ สมเด็จฮุนเซนได้ทำหน้าที่ที่เป็นกุญแจสำคัญ และเป็นผู้นำในการแสวงหาสันติภาพและการรวมชาติ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการยุติสงครามและการยุติความแตกแยก ดังนั้นเราจึงเห็นได้ว่าราคาของสันติภาพนั้นยิ่งใหญ่และสำคัญอย่างยิ่งสำหรับเรา ดังนั้นพวกเราไม่กลัวที่จะเสียสละและทุ่มเทอะไรก็ตาม เพื่อรักษาสันติภาพนี้ไว้ให้ได้ ต้องรักษาความสงบสุขให้ได้ไม่ว่าต้องแลกด้วยราคาใดก็ตาม ขอบคุณสันติภาพ ขอให้สมเด็จฮุนเซนและประชาชนมีความสุขทุกเมื่อทุกเวลาเวอร์ซัน ความคิดเห็นต่อไปครับเป็นคอมเมนต์ที่เข้ามาบ่นการแสดงอะเนาะลองฟังกันดูครับ ตอนพายเรือเนี่ยเร่งสุดๆนึกว่าจะรีบขึ้นเรือน แต่พอขึ้นมาจากเรือแล้วเนี่ยกลับมายืนยิ้มอยู่หน้าบันไดเฉยเลย ทั้งที่เมียท้องจะแตกอยู่แล้ว ความคิดเห็นต่อไปกันนะครับผม หนังดีมาก หวังว่าจะมีซับไตเติลภาษาเวียดนามด้วย ความคิดเห็นต่อไปกันครับผม ใช้เงินถ่ายทำไปเยอะมาก แต่กลับไม่มีเทคนิคอะไรที่ดูพิเศษ และถ่ายทำออกมาไม่ได้คุณภาพ เทียบเท่าบริษัทผลิตหนังเจ้าอื่นๆเลย เม้นต่อไปครับน่าจะเป็นโฆษกของฝ่ายครอบครัวฮุนเซนมาอีกครั้งครับผม ลองฟังกันดูครับ เรามีความเชื่อมั่นและไว้วางใจในการนำของสมเด็จธิบดีฮุนมาเน็ต พรรคประชาชนกัมพูชาได้รับการสนับสนุนอย่างต่อเนื่องจากการเลือกตั้งสมัยหนึ่งไปยังสมัยถัดไป ในการบริหารราชการแผ่นดินอย่างรับผิดชอบต่อประชาชนชาวเขมร นี่เป็นหลักฐานที่ชัดเจนยืนยันถึงความไว้วางใจจากผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งที่มีต่อรัฐบาลของอาณาจักรกัมพูชานำโดยสมเด็จธิบดีฮุนมาเน็ตที่กำลังนำพาประเทศกัมพูชาเดินบนเส้นทางที่ถูกต้อง และพัฒนาประเทศให้เจริญก้าวหน้าอย่างต่อเนื่องเป็นขั้นตอน ประชาชนทั้งประเทศต้องการผู้นำที่มีประสิทธิภาพ ซึ่งนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงภาพลักษณ์ของชาติเราเช่นทุกวันนี้อย่างยั่งยืน นี่คือกระบวนการที่เข้มแข็งในยุคสันติภาพ ที่จะดำรงอยู่มั่นคงยาวนานต่อไป ไปที่คอมเมนต์ต่อไปกันดีกว่าครับ ได้แบบอย่างเกาหลีเหนืออย่างชัดเจน คอมเมนต์ต่อไปกันนะครับผม การตัดต่อไม่ smooth ทำให้เนื้อเรื่องดูยากต่อการติดตาม ไปที่คอมเมนต์ต่อไปครับ หนังดีน่าดูครับ แต่การตัดต่อบางฉากข้ามไปข้ามมาเล็กน้อย ถ้าไม่ดูแล้วงงนิดหน่อย กูดูแล้วกูงงมากเลย ตัดเหี้ยอะไรของมึงเนี่ย แล้วก็มาถึงคอมเมนต์สุดท้ายกันแล้วนะครับผมลองฟังกันดูครับ น่าสงสารสมเด็จฮุนเซนตอนยังเด็กจริงๆน่าเอาขี้เถ้ายัดปากแม่งแต่เด็กนั่นแหละ ก็จบแล้วนะครับกับการส่องเมนต์ของชาวอาเซียนแล้วก็คนที่ได้ดูละครเรื่องนี้นะครับเรียกได้ว่าว่าคนส่วนใหญ่แม่งก็คงรู้สึกหนังเหี้ยอะไรของมึงเนี่ย <laughs> อารมณ์ประมาณนี้ ละครอะไรมึงเนี่ยเออ กูจะเรียกละครหรือหนังเนี่ยกลับไปกลับมาอยู่นะอันนี้ต้องขอไปจริงๆนะแต่ละครเรื่องนี้แม่งก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรต่อ คนที่ดูหรอกผมว่าแม่งอวยล้วนๆเลยอะอวยแบบอวยจัดๆเลยอะแหมทำมีการชมว่าน่าสงสาร สงสารเหี้ยอะไรอะ อยู่สุขสบายขนาดนั้น นะตัวเองแม่งไปเข้าฝ่ายเขมรแดงนะฮะเออแต่พอ รู้สึกว่าเวียดนามจะถล่มนะฮะเพราะว่าตอนนั้นเขมรแดงไม่อยากฟังคำสั่งของเวียดนามนะฮะอันนี้เป็นเรื่องจริงนะฮะคือเขาเริ่มไปฟังเสียงของฝั่งจีนมากกว่านะครับไอ้เวียดนามแม่งก็ปี๊ดแล้วเฮ้ยมึงเหี้ยยังไม่จ่ายนู่นนี่นั่น ให้ผลประโยชน์ต่อเวียดนามเลยเนี่ยมึงจะไปเข้าฝั่งจีนแล้ว เวียดนามแม่งก็อ้างแล้วว่าเฮ้ยเนี่ยกูจะช่วยมึงปลดปล่อยเนี่ยไอ้ทางฝั่ง ฮุนเซนแม่งก็เห็นจังหวะได้กูอยากมีอำนาจพอดีรีบไป เอ่อเข้าฝั่งนั้นทันทีนะ เนี่ยแหละการเมืองเหี้ยไม่มีความจริงใจหรอกมีแต่ผลประโยชน์ อย่ามาเถอะว่านู่นนี่นั่น เวียดนามนี่ก็ อยากได้ผลประโยชน์จากกัมพูชานั่นแหละ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวยาวไปกว่านี้นะฮะใครที่อยากรู้เนื้อเรื่องก็เข้าไปดูเองเลยก็ได้แต่แนะนำอย่าไปดูเลยเฮียเสียสายตานะฮะเออไปดูหนังไทยละครไทยดีกว่าสนุกกว่าเยอะนะโอเคครับคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผม คิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยอ่าเอาไว้เจอกันในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ